ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีสิงห์กันนะคะในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็โชคดีมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยดาวพระอาทิตย์กุมลัคนานะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยเรียกว่าเจ้าชะตาใหญ่โตมีอำนาจวาสนาบารมีถึงเวลาแล้วที่การประสบความสำเร็จของเจ้าชะตาเนี่ยยิ่งใหญ่นักหนานะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำแต่เจ้าชะตาเองก็เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะและกุมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและก็ดาวเจ้าเรือนลาภะเรียกว่ากระดุมพระตนุลาภะตนุเนี่ยแล้วจะไปไหนเสียการเงินการทองนะไหลมาเทมาสู่เจ้าชะตาไม่ว่าจะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ว่าจะในเรือนราภะก็แล้วแต่นะแล้วดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรด้วย แล้วก็มาตำแหน่งราชาโชคในวันที่แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะถึงแม้ดาวพระศุกร์จะสถิตที่ราศีกรกฎเรือนวินาศร้ายจะกลายเป็นดีเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคสุขสมบูรณ์ยศถาพระยารักแต่ไปที่ไหนก็มีคนรักคนเอ็นดูและก็ให้ความช่วยเหลือหนุนนำเรียกว่าแม้แต่การข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่ในแดนไกลก็แล้วแต่เพราะว่าเจ้าชะตาราศีสิงห์เนี่ยจะมีคู่ไกลนะบางทีต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลเลยกว่าจะเจอคู่ครองแล้วก็เจอดีด้วยนะเพราะว่า ดาวคู่ครองคือดาวพระราหูเนี่ย ตอนนี้ดาวพระเกศสถิตอยู่นะก็สุขสมบูรณ์แล้วนะคะเพราะว่า ดาวพระเกศก็เป็นเจ้าเรือนของราศีกุมด้วยโดยที่พระราหูเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะนะคะตรีโกณหลังแก่ลัคนาได้ตำแหน่ง เทวีโชคมารเมษและตุมในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยเพราะฉะนั้นคู่ครองทำให้เจ้าชะตาเกิดความสุขสมบูรณ์สมหวังแน่ในเรือนสุภะอาจจะให้บ้านให้เรือนสร้างบ้านสร้างเรือนมีความสุขเพราะดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยให้บ้านให้รถให้เรื่องของการงานอีกเรียกว่าให้ฐานแห่งความมั่นคงของชีวิตให้ความสะดวกสบายแก่เจ้าชะตาได้เลยมารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยได้คู่ดีจริงเอ่ยนะคะมีโอกาสในเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะดาวพระพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีสถิตอยู่ในเรือนมรณะเรียกว่าสร้างหลักสร้างฐานได้ในแดนไกลเพราะเจ้าชะตาในช่วงนี้กรรมะคือพระมฤตยูซึ่งในวันที่เก้ สิงหาคมเนี่ยดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมาสถิตในเรือนกัมมะนะคะ สุภะมากัมมะในตำแหน่งราชาโชค แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนงานโยกย้ายงานหรือ มีการดำเนินชีวิตที่แปลกใหม่ เกิดขึ้น หรือต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปในแดนไกลก็ได้นะคะ และดาวพระเสาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเล็งกับดาวพระศุกร์นะร้ายจะกลายเป็นดีนะคะ เพราะว่า เสาร์เป็นหกจะได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญอีกนะคะ เรียกปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ ได้เรื่องของมรดกพินัยกรรม เรียกว่าเป็นผู้ที่จะได้สิ่งดีๆอย่างสบายๆนะคะ เรียกว่าไม่ต้องหาก็มาเลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ และดาวพระพุธเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ยกย้ายจากราศีสิงห์มาสู่ราศีกัน จากตำแหน่งมหาจักรเนี่ยดาวยงยศเนี่ยนะคะ พุธสิงห์ธนูกันนี่อย่ากลัวว่าตัวซา แล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคของดาวพระพุธด้วยพุธประจักษ์เจรจาภาษาสีเนี่ยมาสถิตเป็นทั้งตำแหน่ง เกษตราธิบดี แล้วก็ตำแหน่งมหาอุด ที่ราศีกันนะคะ เรียกว่าเงินใหญ่เงินเยอะเลยได้เงินจากไหนไม่รู้นี่เนี่ยต้องดูดีๆนะ เป็นโชคเป็นลาภด้วยนะคะ เรียกว่าได้อย่างสบายๆได้เกินความคิดหรือความคาดหมายที่จะได้มา ไม่ได้เงินได้ทองก็จะได้บุตรหลานบริวารมาเชยชมกันแหละคราวนี้นะคะ เพราะดาวพระพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีในต่างแดน ครูปูแมงป่องป่ายิ่งยศถาก็ยาขาม มหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองกองแก้วแหวน ทั้งช้างม้าค่าคนล้านคะแนน ลูกเมียแน่นไพรีไม่มีผ่าน แม้จัดระเบียบดีมากเลยนะคะ ก็จะมี วาสนาในเรื่องการเงินการทอง ในเรื่องของความรักคู่ครองแน่นอนนะคะทำให้เกิดความสุขโดยสุภานะ มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบ้านช่องห้องหอ เป็นราชาโชค การงานเจริญก้าวหน้าแต่อาจจะมีการเปลี่ยนงาน หรือการทำธุรกิจออนไลน์ หรือการทำงานที่มากกว่าหนึ่งอย่างที่ทำอยู่ก็ได้นะคะ แต่ กรณีนี้ของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมักจะเป็นการประสบความสำเร็จแบบแปลกๆ ไม่ปกตินะเช่นต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อไป สู่การประสบความสำเร็จ อาจจะต้องสูญเสียหรือจากคนอันเป็นที่รักเพื่อไปสู่การประสบความสำเร็จอีกที่หนึ่งก็ได้ แต่ก็จะมีรูปแบบของ ความดีงามและก็ความสุขในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์และทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ